เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยด้วยถูกด้วยนะครับ Toyota ปี 2009 ครับขายกันถูกๆที่ 59,000 บาทเท่านั้นครับไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย ขี่เที่ยวก็ได้ครับสภาพดีครับรถยังสวยสีสันสวยงามอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างได้แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบปกติใช้น้ำมันล้วนๆนะครับภาษีพรบครบ ภาษี 67นู่นนะครับขายยันปีหน้าครับต่อกันใหม่เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สวยเงางามรอบคันครับ 59,000 บาทเท่านั้นเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในเบาะหนังสภาพดีนะครับมีตำหนิบ้างตรงเบาะคนขับเล็กน้อยเท่านั้น ด้านหลังก็ตามนี้ครับ แต่หุ้มใหม่ก็หลักพันเท่านั้นเองนะครับทั้งคัน สีสันยังสวยครับขี่กันหล่อๆ 59,000 บาทคันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าเกือบ 200,000 นะครับไม่ได้ราคานี้ พิกัดดูรถอยู่สาย2ซอย19ครับพุทธมณฑลสาย2ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางได้ไม่คลาดกันครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ